ระดานนี้เป็นกระดานที่เนียนมากนะครับ มีความเฉพาะตัวสูง ซึ่งจริงแล้วเมื่อเช้านี้ก็คิดเรื่องนี้แหละ เข้าใจเรื่องแนวราบแนวดิ่งเนาะ แนวดิ่ง แนวราบ อีดิ่งกับราบเนี่ยครับ ถ้าเข้าใจตัวหนึ่งให้เข้าใจเรื่องจุดหมุนด้วย จุดหมุนเนี่ยแหละครับ คือตัวแสบเลยครับ ดิ่งกับราบนะไม่เท่าไหร่ ถ้าดิ่งกับราบแล้วมันอยู่กับที่โอเค แต่มันหมุนเนี่ยนะครับ คือตัวเขาเรียกตัวเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา มันต้องปรับตัวตลอด เพราะอะไรมันดิ้นได้ครับ ดิ่งจำไว้เลยว่าให้ความสบายให้ความเบา ราบเนี่ยสบายตัว ดิ่งคือแนวแนวศักนะครับ ว่าเรื่องของไฟฟ้าสถิต ราบคือแนวแนวจลน์ว่าเรื่องของความร้อน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอีตัวที่บอกว่าเฮ้ยทีมันได้ร้อนแล้วแต่มันไม่ปลดล็อก ให้ย้อนกลับไปหาดิ่งครับ ให้ไปทำอะไรครับทำท่า supercharge ไปทำท่า supercharge ครับ เพราะว่าตรงจุดนี้ฮะพอมันได้เขาเรียกการจัด waste เป็นใยชื้นเรียบร้อย ขยะแห้งขยะเปียก ต้องย้อนรอยกลับไปทำ supercharge ต่อเนื่องเลยครับ เนี่ยสรุปสุดท้ายคำถามนี้คืออะไรทำให้เราอ่ะ1ตั้งคำถามเป็น2จัดการเองได้3พอลงมือกระทำมันจะกลายเป็นทักษะเขาเรียกบังคับ บังคับรู้ ร่างกายมันบังคับให้เรารู้ตัวเราเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ส่วนมากจะเป็นชาติสุดท้ายครับ ไม่กลับมาเกิดอีก มันจะทบต้นทบดอกครับเนี่ยทบต้นทบดอก นึกออกไหมฮะมันเป็นยุคของมันมันเป็นรุ่นของมันมันเป็นเวอร์ชั่นของมันมันเป็นการอัปเกรดขั้นสุดท้ายของตัวมันเองเพราะว่าอะไรครับ เมื่ออะไรครับกฎของการเกิดกฎของการเกิดเกิดกฎของการเกิดนะคำเดียวคำตายนะครับนี่จากแอลมี่ลอนะอ้างถึงแอลมี่ลอ กฎของการเกิดคือตามแอลมี่ลอเกิดเองครับไม่มีใครมาสร้าง เมื่อเกิดเองเกิดเองเกิดเอง ความเป็นตัวแสบที่แสบซวงที่สุดที่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหทรมานสุดๆในความรู้สึกของครสคือการเปลี่ยนแปลงครับก็คือจุดหมุนนี่แหละ อีตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับถ้าเป็นแอลมี่ลออยู่เท่ากับอากาลิโกเท่ากับศูนย์เท่ากับ emptiness เท่ากับ ether เท่ากับพลังงานบริสุทธิ์แต่พอมาเป็นปุถุชนธรรมดาสามัญชน จะเป็นได้แค่เพียงอะไรรู้ไหมฮะมันเปลี่ยนแปลงก็คือ change ตลอดเวลา เพราะมันหมุนตลอด ถ้าเราไม่สามารถหยุดการ change คืออะไรครับหยุดการเปลี่ยนแปลงได้ หรือดับการเปลี่ยนแปลงได้ ความทรมานก็จะเกิดขึ้นอยู่กับเราตลอดเวลาชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นกลับไปทำ supercharge ครับผมสวัสดีครับ